โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight มือถือทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับ อยู่กับผม สองเก้าเก้า เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้จับกระต่ายอีกแล้วครับ <laughs> จับกระต่ายอีกแล้ว มาดูว่ากระต่ายผมเนี่ย ความแม่นของผมจะลดลงไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมน่าจะเจอคนละ เอ้ย เจอสองเลย นี่แน่ เข้าที่กลางหัว เรียบร้อยอย่างไวครับ คนแรก แต่เม็กน่าจะไปละ เราแขวนก่อนเลย เฮ้ย โอ้โห โทเทมไฟ โทเทมไฟผมตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ เขาวิ่งเข้าหลังแก๊สไปเลยครับ อยู่ไหนวะ เฮ้ย อาเจน น้องเจน น้องเจน เจนค่ะ เจนมากับใคร เฮ้ย เชิงหนาว่ะ นี่เชิงหนาหรอ เบ็ดเม้นไปเลย น้องเจน โอ้โห เสร็จไปเครื่องนึงละ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราทำดีอยู่นะ เราได้แขวนไปสองเลย เพิ่งเสร็จ อืม สปรินต์ สปรินต์เบิร์ด นี่จะมาล้มไม้ จะมาล้มไม้ อุ้ย เสร็จไปอีกเครื่อง ผมว่าไม่คุ้มแล้วว่ะ แต่ผมต้องรีบ มานี่ เฮ้ย เจน เจนมีสองคนเหรอ นี่ไง แม่นเกิน แม่นเกิน ความแม่นผมยังไม่หายไปว่ะทุกคน โอเค เหลือสามเครื่องครับ วิ่งกันขึ้นมาละ อีกคนนะ อ๋อ อีกคนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตามเลย มันวิ่งอ้อมแก๊สเว้ย น้องเจนน่ะ โอ้โห โยนช้าไป เราโยนช้าไปเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โห iPad หยุดเดิน ไม่ได้ครับ เขาอ้อมตรงเนี้ย เราปาไม่ได้ ต้องหลอก โอเค นี่แหละ นี่แหละที่ฉันต้องการ อย่าทำให้คุณแม่โมโหเข้าใจไหม ช่วยกันเร็วจังเลย หยอดลงหัวสักหน่อยไหม โอเคครับ เดี๋ยวแขวนต่อเลย เฮ้ย เสร็จอีกเครื่องแล้ว ปั่นกันไวจังวะ ตีนี้เขามา เขา เขาน่าจะ อื้อหือ เขาน่าจะมาด้วยกันด้วยนะครับ ตีเนี้ย โอ้โห ไม่โดนว่ะ นี่เข้ากลางหลังไปดี จะโยนผ่านรูไม่ได้ ไม่เห็นตัว ปึ๊บ โอ้ย โดนหิน ไอ้โดนหินเฉยเลยเมื่อกี้ ไปไหนละ รอยเลือด เคสเดนสันมารับให้เพื่อนเหรอ โอ้โห เฉียดตูด ถ้าเป็นเจนเมื่อกี้น่าจะโดนไปแล้วนะครับ ตูดใหญ่น้องเจนอะแต่ว่าเคสเนี่ยไม่โดน <laughs> ขวานสุดท้ายละ โอเค นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว เดี๋ยวไปเก็บขวานก่อนนะครับ เห็น เห็นน้องเจนเดินมาตรงนี้ด้วยนะ ตอนที่เราไล่มา โอ้โห เสร็จไปแล้วอีกเครื่อง นี่ไง เจอละ เราน่าจะปิดเกมได้อยู่นะครับ หรือเปล่า หรือเปล่า เขาจุกดูเขาจุกดิ อื้อหือ ขวาน ขวานห้าอัน ป่าไม่โดนเลย ป่าไม่โดนเลย เทรดกันเหรอ ได้ดิครับ เอ้ย โอ้โห เม็ก เม็กจะมาบังให้เมื่อกี้ แต่ว่าขวานไม่โดน โอเค ไปไหนกันหมดละ อ๋อ นี่ไง เห็นนะ ตาวิเศษเห็นนะ จะช่วยไหม เฮ้ย ไม่ช่วยด้วย อย่างนี้ก็สวยดิ เรียบร้อยครับ เฮ้ย เกมนี้มันเป็นของเรา เกมนี้มันเป็นของเราครับ เรียบร้อย แขวนสอง เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บขวานก่อน ถ้าเก็บขวานได้นี่แบบเราคุมได้นะครับ อย่าเพิ่งช่วยกันนะ เรียบร้อย เฮ้ย เราคุมได้ไม่มีใครมาช่วยด้วย เอ้ย แป๊บๆ นี่นะ จะมาช่วยเหรอ โยนขู่ครับ ดูทั้งสองทางเลย เราได้เปรียบแล้วตอนเนี้ย อือหือ โยนเร็วเกินไป อุ้ย แล้วมันหลบ โอ้ เรียบร้อยแล้ว มัวแต่เล่นกับเจน ผมก็ลืม มานี่ดิ เดี๋ยวผมต้องกลับไปก่อน เดี๋ยวเจนมาช่วย เฮ้ยรอยเท้า อยู่ตรงนี้เลย ขวานจะหมดแล้วว่ะเก็บขวานก่อนได้ไหมเก็บขวานก่อนแป๊บนึง แป๊บเดียว ไม่อย่าเพิ่งช่วย อ๋อเรียบร้อย โอ้มีบอลโลไทม์ด้วย โยนไม่โดนอีก โยนไม่โดนอีก อืมเจริญ โอ้โหกว่าจะโดนขวานจนหมด แล้วใครบอกให้มานั่งพันแผลอยู่ตรงนี้ ไปแขวนเลยครับ ได้คนเดียวก็ยังดี เฮ้ยโอ้ยเสร็จแล้ว ปั่นกันเสร็จแล้ว มาดูกันว่าผมจะได้สักคนหรือเปล่านะครับสำหรับปาร์ตี้นี้ เร็วดิ น่าจะกำลังเปิดประตูอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวโยนลงหัวเลย โยนลงหัวเลยครับ ฮึบ นี่ไงเสียงเสียงเน้นๆเลยเมื่อกี้ อืมก็นึกว่าจะเปิดอีก มีใครเปิดปะเรายืนคุมได้ เรายืนคุมได้ครับเราเห็นประตูด้วย เนี่ยลองโยนดูแล้วก็เราคุมตรงเบสเมนต์ได้ด้วย เฮ้ยรอยเท้า ลงไปแล้วเหรอ ลงไปแล้ว นี่นะ รอตีเอาครับ เอ้า เอาแล้วผมตีเอ้าผมไปตีเม็กเฉยเลย โอเคล้มหนึ่งต้องเอาล้มให้หมดครับ เม็กมานี่ดิ ตัวดีอะเราอะตัวดีล่ะ ช่วยเพื่อนชอบช่วยเพื่อน ฮิวกันอยู่ปะวะ เฮ้ยฮิวฮิวอยู่เลยเจนกำลังฮิวอยู่ น้องเจนโดนแน่ยังไงก็ล้มสามครับตรงเนี้ย โอ้ยตายยาก อือหือ อ่าเรียบร้อยดิอย่างเงี้ยเรียบร้อยบอกเลยว่าเรียบร้อยมีใครเปิดประตูปะ เฮ้ย เห็นแล้วครับเคสเดนสัน น่าจะเป็นฮิวคนนั้นแต่ขวานผมหมดอีกแล้ว มันเสียเวลาตรงเติมขวานนี่แหละโอเคลุกขึ้นมาแล้วครับ ไม่เป็นไร อ้อมมาทางนี้ปะ ใช่แต่อ้อมกลับไปแล้วครับ อ่ะแน่เคส เคสจะมาช่วย อย่านะ มานี่ดิ พลาดเฮ้ยเจน หลอกครับ หลอกจะโยนเคส แล้วก็ไปโยนเจน มานี่ เอ้ยไม่โดนเฉยเลย เน้นๆดิขอเน้นๆดิ ขอเน้นๆดิ นี่กลางหัวไปดิ กลางหัวไปดิ ขวานเอ้ยขวานหมดตีก็ไม่โดน เฮ้ยไม่ไม่โอ้ยเอ้ย ไอ้บ้าเออ เกมพลิกเฉยเลยทุกคน อะไรครับเนี่ย มันถือกุญแจเหรอเมื่อกี้เกมพลิกเฉยเลย รอดสามเลยครับ โอ้